สบายดี มาส่งเครื่องแล้วมาเห็นยอดผักกระถินพี่น้อง อยู่แคมทาง เก็บไปไว้กิน มาเด้อ เก็บยอดกระถินซอยกัน เก็บแบบนี้หน่อย เห็นบ่นี่ เนี่ย
ทางเทิงหวา
เออ นี่เพีย เพีย เบิ่งเด้อ แม่เด็ดเอานี่ เห็นบ่นี่ นี่ พุ้นน่ะ ย่างไปเอาไปพุ้น มาเด้อพี่น้อง ยอดบักงาม ยอดกระถิน บ่หาเก็บก็ได้ ลูกเก็บบ่เป็นน่ะ
นี่บ่
หยับลงลุ่มพุ้น
นี่
เออ เก็บเอายอดมัน บ่แม่นเก็บเอาอันนั้น พี่น้องเอ้ย ยอดบักงาม เห็นบ่นี่ จุดูจุดัว
นี่บ่ยอดนะ อ่อนๆ หั้นบ่ ยอด
งามแท้งามว่าพุ้นน่ะ พี่น้อง
แม่ ได้แล้ว
บ่แม่นแบบนั้นน่ะ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เก็บยอดกระถิน พี่น้อง ได้บักหลาย ยอดอ่อนๆ โอ้ สัว เห็นบ่นี่ พอดีละซ้ำนี่ ได้กำงางหนึ่ง กินบ่หมดหรอก พี่น้องเอ้ย เด้ หลานน้อยเก็บนำ เดี๋ยวนะ มาส่งเครื่อง ส่งเครื่องแล้วเห็นพุ้นน่ะ ป่านะ ยอดอยู่ฝั่งเบื้องนั้นบักหลายๆ ยอดบักใหญ่ หาก็บ่กล้าไป เพราะว่ามันเป็นฮ่องน้ำอยู่นี่ เราบ่ไป ย้านมันเปื้อน บ่แม่นย้านหยังนะ กระถิน ดอนน้ำเหยาะน้อยๆ เดียวหนึ่งได้บักหลายพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ผู้ใดเห็นกดไลค์กดแชร์เด้อ ไปกินกับตำบักหุ่ง กินได้บ่เนี่ย บักหุ่งใส่หมากเดียวก็เผ็ดละ ตำบักเผ็ดใส่ แซ่บๆ แล้วนัวเด้อพี่น้อง ไปกินกับป่น กินกับป่นหมู พี่น้องเอ้ย บ่มักป่นปลา มาเด้อ เด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ้ย น้ำยึงจนว่าสิท่วมขัวละพี่น้อง เห็นบ่นี่ ปีนี้น้ำขึ้นหลายหลายปีนี้ พุ้นน่ะ น้ำยึงพุ้นน่ะ ป่าบวนอยู่น่ะ น้อยเบิ่งแม่พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น ป่าบวนพุ้น เห็นบ่ ซูมกล้องเบิ่งก่อน เห็นบ่พี่น้อง ต้นไม้ ป่าไม้ เบิ่งหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่จนว่ายาวเพียงแม่มันละ บ่มีไผมาหาอันเฮ็ดหน่อส้มน่ะ
ใช่
เห็นบ่น้ำพี่น้องเอ้ย
กรอบๆนี่นั่นแหละ
น้ำยืงอันเนี้ยน้ำคลองมันยืงขึ้นมา อย่างง่อยเด้ น้ำยืงพี่น้องเอ้ย บนทางรถอันนี้ เบื้องนี้ พุ่นน่ะหน่อไม้ หน่อไม้
อยู่บ่
เขาเนี่ยน้ำท่วมโอ้น้ำมันจักแห้งเด้อแล้วนั่นน่ะ พุ่นน่ะน้ำท่วมกอไผ่เบิดพี่น้องเอ้ย
น้ำ
แม่นหยังแม่น่ะนะฟูอำตามหั่นนะ นี่ดำๆนะ
ดำที่เนี้ย
พุ่นน่ะน้ำพี่น้องเอ้ยไหลบ่ไหล
ป่านสิมีสมบัติอยู่ไหนเนาะ
พุ่นน่ะ น้ำคลองก่อนเนี่ยมันยืงขึ้นมา น้ำขึ้นไหลให้ไหลมาพี่น้องพุ่นน่ะ ป่าไม้ไผ่เด้ออันนี้พี่น้องเอ้ย
ทุกอย่างเลย
พอได้เห็นกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจบ้านนอกบ้านนา